ทีนี้ผมจะเริ่มใช้ Voldyne สี่พัน นะครับ โดยอย่างแรกเราก็ต้องตั้งเป้าหมายก่อนตามที่แพทย์หรือคนให้ทำให้การรักษาแนะนำนะครับ ผมเอาเลื่อนไปจุดที่ง่ายคือเลื่อนไปที่ หนึ่งพัน ก่อนนะครับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรเป็น volume หรือเป้าหมายที่เป็นปริมาตร แล้วตอนนี้ ผมก็คือ ต้องสูดหายใจเข้าผ่านตรงท่อนี้ที่เป็นปากอมตรงนี้นะครับ โดยที่จะทำการสูดหายใจเข้าเพื่อให้ตัว ตัว แผ่นกลมเนี่ยรอให้อยู่ตรงตำแหน่งที่เป็นหน้ายิ้มนะครับ เพื่อเป็นการรักษาว่า ให้สูดแรงสูดพอดีอยู่ที่ช่วงตรงนี้นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ หายใจเข้าออกธรรมดาก่อนยังไม่ได้อม ตอนนี้ผมจะเริ่มสูดหายใจเข้าแล้วนะครับ เอามาปิดออก ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม สำหรับผมพอแค่นี้ก่อนนะรู้สึกว่าเหนื่อย รู้สึกว่าเหนื่อยนะครับเอาครับพอแค่นี้ก่อนครับนี่ก็พอให้ทราบวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ